สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับผมแฟดน้ำพองและพี่บอลคำแคนขอนแก่นนะครับ วันนี้เราจะมาหยิบกล้องส่องพระใหม่กันนะครับ พระที่ถือว่าอันดับต้นๆของภาคอีสานเลยนะครับ ตอนนี้ถือว่ากระแสมาแรงสุดๆนะครับพี่บอลจะเป็นเหรียญ ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณนะครับ ออกวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนครนะครับ เหรียญนี้เป็นมายังไงครับพี่บอล
คือต้องบอกก่อนว่าเหรียญนี้เนี่ยผมได้ข้อมูลจากทีมงานผู้สร้างนะครับ ว่าอยากมาเป็นเอกลักษณ์เกี่ยวกับในเรื่องของพระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา ครับผม
นะครับ และท่านมีพระอาจารย์ใหญ่ปรมาจารย์ใหญ่โดยหลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะครับ
ครับผม
ซึ่งเราก็ได้รับข้อมูลจากทีมงานผู้จัดสร้างมาว่า อยากให้เหรียญนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตำนานบทใหม่ ของแผ่นดินอีสาน
โอ้ครับผม
ซึ่งเลยการออกแบบลงตัว เลยออกมาเป็นรูปแบบในเรื่องของ เหรียญหันข้าง
ครับ
นะครับ นี่คือข้อมูลจากทีมงานผู้สร้างนะครับ
ส่วนจำนวนการจัดสร้างนี่ถือว่าเป็นจำนวนที่ถือว่าเป็นรุ่นที่มีจำนวนที่ชัดเจนนะครับ ก็คือรวมทั้งหมดน่าจะอยู่ที่ 1,999 เหรียญใช่ไหมครับ จะเป็น
น่าใช่ครับ
เนื้อทองคำ9 เหรียญ แล้วก็เนื้อเงิน 88 อัลปาก้า 1,602 เหรียญ แล้วก็เนื้อทองแดงจะเป็น 300 เหรียญจะเป็น 1,900 ถือว่า จำนวนจัดสร้างน้อย แล้วก็ เขาเรียกว่าดีนอกดีในนะครับ พิธีปลุกเสกใหญ่ จะมีพิธีพราหมณ์ขึ้นก่อน แล้วก็จะเป็นพิธีปลุกเสกในอุโบสถนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจะบอกไว้เลยว่า
ในเรื่องของรุ่นเต่า
นะครับเหรียญเต่ารุ่นรวยทันใจนะครับ ตลอดจนไปถึง ในเรื่องของรูปหล่อ หลวงปู่ทวด
ครับ
นะครับ ซึ่งในชุดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า วันนั้นผมก็มีโอกาสได้ร่วมในพิธีนะครับ ในร่วมพิธีพุทธาภิเษกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่มีมงคล เพราะว่าในการจัดถือว่า โอเคในรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ไม่แปลกว่าที่ พี่น้องทุกคนทุกท่านเนี่ย ศรัทธาต่อองค์หลวงปู่ เพราะว่าผมมองว่าในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยทำด้วยใจ ผมเชื่อว่าพระอนาคตไกลนะฮะทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นของหลวงปู่เองก็พระอนาคตไกลเหมือนกันนะครับถ้ารุ่นอื่น ก็มีความสวยงามไม่แพ้กัน ขอให้มีความชัดเจนทุกขั้นตอนผมว่ามันดีนะครับ
ครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับนะครับขั้นตอนการจัดสร้างพิธีพุทธาภิเษกเดี๋ยวต่อไปเราจะมาลงกล้องส่องพระใหม่กันนะครับ ว่าลักษณะของเหรียญจะเป็นยังไง ความสวยงามความละเอียดของเหรียญจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมต่อไปเราจะมาลงกล้องส่องดูรายละเอียดของพระกันนะครับ ว่าลักษณะเหรียญเป็นยังไง ความคมต่อโค้ดตรงไหน แตกต่างกันตรงไหนนะครับ ระหว่าง เนื้ออัปปาก้ากับเนื้อทองแดง เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเหรียญเลยนะครับ นี่จะเป็นเนื้ออาบาก้านะครับ นี่จะ เนื้ออาบาก้าจัดสร้าง 1,602 เหรียญนะครับจำนวนจัดสร้างชัดเจนนะครับ นี่จะเป็นเบสิกของเหรียญ เดี๋ยวผมจะ พูดให้ฟังทีละจุดทีละจุดไปนะครับตรงไหนรู้ก็จะพูดให้ฟังตรงไหนไม่ทราบเดี๋ยวจะมา ให้ คำตอบในคอมเมนต์นะครับ อ่ะมาดูกัน ต่อโค้ดเริ่มจากต่อโค้ดนะครับต่อโค้ด ตรงนี้ จะมีโค้ด1จุด ตรงนี้จะมีโค้ด1จุดนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์เพชรแล้วก็หมายเลข1จะมีทุกเหรียญนะครับ ความหมายก็คือเพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งแล้วหมายเลข1คืออะไรหมายเลข1ก็คือเหรียญหันข้างของหลวงปู่สูนย์ ก็คือรุ่นนี้สร้างเป็นรุ่นที่1นะครับ และ จะมีอีก ตรงจุดหนึ่งนะครับ หมายเลขแล้วก็จะเป็นตรงนี้นี่จะมองเห็นไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูสักครู่นะครับ 1999 คือจำนวนจัดสร้างนะครับคือจำนวนจัดสร้างของเหรียญรุ่นปาฏิหาริย์หันข้างรวมทั้งหมด ที่ได้พูดไว้ตอนข้างต้นนะครับ แล้วตรงนี้นี่จุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง ก็จะมีมอม้า2ตัวนะครับ นี่จะเห็น เนาะจะเป็นเห็นเป็นมอม้าตัวเล็ก ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังตรงวัดป่าอิสรธรรม นะครับ ชัดเจนมากนะครับจุดนี้ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับสวยงามน่าสะสมน่าเก็บนะครับอีกเหรียญหนึ่งของ หลวงปู่สูนย์ของพระ เกจิอาจารย์ภาคอีสานของเรานะครับ ต่อไปครับผม ต่อไปมาดูที่ เนื้อ ทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง จำนวนจัดสร้าง300เหรียญนะครับเนื้อทองแดง จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย แต่จะต่างกันตรงที่ต่อโค้ดนะครับพี่ โค้ดนะโค้ดเพชรน้ำหนึ่ง จะอยู่ตรงข้างล่างนะครับ นี่นะครับ โค้ดเพชรน้ำหนึ่งจะอยู่ตรงด้านล่างนะครับ โดยเบสิกของเหรียญลักษณะของเหรียญเหมือนกันนะครับเพราะว่า จะเป็นบล็อกเดียวกัน ครับผม จะมีเส้นสายฝนนะพี่ชัดเจน สวยงามนะครับ องค์นี้เลี่ยมแล้วอาจจะดูยากนิดนึงนะพี่ และมอม้าตัวเล็กเหมือนกันนะครับพี่ นี่นะครับ จะเห็นได้ชัดไม่ต้องลงกล้องก็เห็นนะครับแต่จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือตรงหมายเลขที่ตอกหมายเลขโค้ด จะอยู่ตรงด้านบนพศนะครับซึ่งจะต่างกับเหรียญอาปาก้านะพี่อาปาก้าจะอยู่ด้านล่างของพศ ส่วนเนื้อเงินและเนื้อทองคำ นี่จะมากับบล็อกนะครับจะมีทุกเหรียญนะ168โอเคนะครับผ่านไปกับเนื้อทองแดงเถื่อนนะพี่ ต่อไป จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะพี่หรือทองเหลืองโอ้โหต่อไปจะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเป็นรายการที่7นะพี่ เนี่ยนี่ครับนี่จะเป็นเบสิกของเหรียญนะครับจะเหมือนกันนะครับบล็อกเดียวกัน